เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม ชาวนา รออย่างใจจดใจจ่อนะคะ ส่วนวันนี้ แอดมีข้อมูลลำดับการหรือลำดับที่ในการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนากันนะคะ คลิปนี้เป็นการประมาณการ รอบของการโอนนะคะ มีทั้งหมด ห้า ครั้ง และแต่ละภาคโอนวันไหน โอนครั้งที่เท่าไหร่ ภาคไหนจะโอนเป็นอ่ารอบแรกหรือครั้งแรกนะคะ แอดมีข้อมูลมาอัปเดตในช่วงที่ รอการประชุมบอร์ดธกส.ในวันพรุ่งนี้กันนะคะ และพี่น้องเกษตรกรชาวนา อย่าลืมช่วงที่รอเนี่ยเช็คสถานะสิทธิ์ของตนเองว่าได้รับสิทธิ์ติดขัดอะไรหรือเปล่า เช็คอ่าบัญชีที่จะรับโอนเงินของพี่น้องเกษตรกรนะคะ และเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ และพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่าลืมนะคะ ท่านสามารถเช็คความคืบหน้าหรือการอัปเดตได้ที่เพจธกส.ในจังหวัดที่ท่านทำการเพาะปลูก เพราะจะได้ทราบความเคลื่อนไหวและอีกอย่างหนึ่ง กำหนดวันโอนเงินจะทยอยแจ้งรายละเอียดวันโอนในพื้นที่ของท่าน พื้นที่ของแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอจะไม่เหมือนกันจะไม่พร้อมกันนะคะ มาอัปเดตการโอนนะคะ โอนครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอนครั้งที่สอง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอนครั้งที่สาม ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอนครั้งที่สี่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และโอนครั้งที่ห้า หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ข้อมูลในการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูแผนการโอนเงินปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด นะคะ สำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ครั้งที่หนึ่งนะคะโอนในเขตจังหวัดทางภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ น่าน แพร่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุดรธานี ร้อยเอ็ด มหาสารคาม อุบลราชธานี เกษตรกร หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย จำนวนเงินที่จะโอน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท โอนครั้งที่สองภาคเหนือนะคะ ลำปาง เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน ลำพูน พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ อุทัยธานี ตาก เกษตรกร แปดแสนสี่พันสิบเจ็ด ราย จำนวนเงินที่จะโอน หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันสามสิบห้า ล้านบาท โอนครั้งที่สามนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดบึงกาฬ หนองบัวลำพู หนองคาย มุกดาหาร สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ศรีสะเกษ เกษตรกร หนึ่งล้านแปดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเก้า ราย จำนวนเงินที่จะโอน หนึ่งหมื่นสองพันหกสิบเก้า ล้านบาท โอนครั้งที่สี่นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอนแก่น สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา ยโสธร เกษตรกร หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ราย จำนวนเงินที่จะโอน หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบเจ็ด ล้านบาท โอนครั้งที่ห้านะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย อำนาจเจริญ ภาคกลาง พระนครศรีอยุธยา นนทบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท ปทุมธานี สระบุรี ลพบุรี ภาคตะวันออก ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี สระแก้ว สมุทรปราการ ตราด ภาคตะวันตก ราชบุรี นครปฐม กาญจนบุรี สุพรรณบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และประจวบคีรีขันธ์ ภาคใต้ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี กระบี่ พังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส นครหลวงนะคะ กรุงเทพมหานคร เกษตรกร หกแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ราย จำนวนเงินที่จะโอน เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท นี่คือการอัปเดตความคืบหน้าสำหรับวันโอนเงินจำนวน ห้า ครั้ง ของพี่น้องเกษตรกรชาวนาฉบับไร่ละ หนึ่งพัน บาท อัปเดตล่าสุด ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก